เดี๋ยวมาดูวิธีติดตั้งชุดไฟแล้วก็วิธีใส่ฟินหางเครื่องบิน F-117 จากค่าย Nik Rc นะครับ เครื่องบินที่ผมทำขายก็จะมีแบบสองตัวนะครับ F-17 ก็จะมีที่เป็นฟินหางตัว V กับฟินหางตรงครับตัวนี้ ส่วนวิธีการติดตั้งชุดไฟนะครับ ก็ประมาณนี้ที่ติดตั้งเสร็จแล้ว ทุกลำผมจะ mark ถ้าซื้อลำเปล่าไปกับผมนะครับ ผมจะ mark ตำแหน่งแบตเตอรี่ให้ตำแหน่ง speed ตำแหน่ง receive servo แล้วก็ตำแหน่งมอเตอร์นะครับผม ก็ประมาณนี้วิธีติดตั้งเลยนะครับ แล้วมาดูวิธีใส่ฟินหางเครื่องบิน F-117 นะครับ ที่ซื้อจากค่ายผมไป อันนี้คือลำที่ติดแล้วนะ ส่วนตัวนี้ยังไม่ติด เนี่ยครับ ผมก็จะแถมกาวแท่งไปให้หนึ่งแท่งนะครับ แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตัวเล็กกว่านี้ อันนี้มัน 11 มิล แต่ที่ผมแถมให้มัน น่าจะ 6 มิล นี่ครับฟินหาง มันจะเป็นร่องอย่างนี้ครับ ให้เรา กดลงแล้วก็สไลด์เลยนะครับผม สไลด์มาอย่างนี้ จะง่ายครับ สไลด์นะครับ นี่ แล้วก็ทางออกนะครับ เวลาติดกาว ทางออกอย่างนี้ครับผม ทางประมาณตรงนี้ครับ 12-15 เซนได้ครับผมเนี่ยความสูงของตัวนี้ อย่างนั้นให้เราใช้ปืนกาวยิงรอบหมดเลยครับยิงรอบตรงนี้ให้มันแน่นเลยนะครับ ยิงรอบให้แน่นเลย อันนี้คือวิธีใส่ฟินหางแบบตัว V เดี๋ยวมาดูวิธีใส่ฟินหางแบบ ตรงครับผม ตัวนี้ก็ เหมือนกันครับ กดลง แล้วก็สไลด์ นะครับ ปึ๊บ ตอนนี้เราก็ตั้งตรงได้เลยนะครับผมหรือบางคนก็จะ เอียงนิดหน่อยเพื่อความสวยงามก็ได้ครับไม่เป็นไรบินดีเหมือนกัน จากนั้นก็ใช้ปืนกาวยิง แน่นเลยนะครับ แข็งแรงครับผม ตัวนี้ ก็จะมีอยู่2ตัวที่ทางร้าน Nik Rc ทำและจำหน่ายนะครับผม เป็นเครื่องบิน F-117 ตัวนี้ครับค่าย Nik Rc Hobby ก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งประมาณนี้ครับ